การเกิดเม็ดสีมันคืออะไร มีการรักษาฝ้าที่พี่ทำแล้วมันหายไปเลยตลอดกาลแบบเนี้ยมีไหม ธรรมชาติร่างกายของเราอะค่ะ จะมีการสร้างเม็ดสีขึ้นมาปกคลุมผิวเพื่อป้องกันอันตรายจากแสง ยู วี ซึ่งการสร้างเม็ดสีนี้นะคะ เกิดจากเซลล์ตัวแม่ที่ชื่อเมลาโนไซต์เขาพยายามที่จะปกป้องผิวของเราไม่ให้เป็นอันตรายต่อการเกิดมะเร็ง แต่ปัญหาก็คือว่าจุดไหนที่สร้างเยอะจนเกินไป จะทำให้เรามีปัญหาด้าน cosmetic ก็คือความงามคือดำเป็นวงๆนั่นเองค่ะ การยิงเลเซอร์ การฉีดลดเม็ดสี คือเราลดการสร้างตัวที่เป็นเม็ดดำๆแล้วปกผิวบนข้างบนผิวเรียกว่าฝ้า แต่ตัวแม่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม เราต้องดูแลผิวพรรณของเราค่ะ ลดการกระตุ้นไม่ให้เกิดการสร้างตัวลูกมันคือตัวเม็ดสี ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องมือช่วยนะคะ ยิงเลเซอร์ ฉีดลดเม็ดสี โดยการยับยั้งกระบวนการสร้างเม็ดสี หรือเราจะป้องกันด้วยการทาครีมกันแดด ดังนั้นหมอขอตอบเลยนะคะว่า การรักษาฝ้าให้หายขาดอันนี้จะไม่จริงค่ะ การรักษาฝ้าเป็นเพียงการลดเม็ดสี ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวลูกที่เกิดออกมาจากตัวแม่ที่สร้างไว้ปกป้องเรานั่นเองค่ะ